ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเกี่ยวกับการ integrating a distance measurement into the simulation นะครับ ซึ่งเราทำการวัดระยะห่างของระยะชักของกระบอกสูบใน scenario ที่ 2 นะครับผม อ่ะครับผมอย่างแรกให้เราไปที่ tab simulation นะผมตรงนี้นะผม drop down ลงมาครับผมให้เราไปที่ measurement นะครับ ตรงนี้ measurement ให้เราเข้าไปที่ distance measurement command นะครับผม จากนั้นแล้ว นะผมจะมี first rigid group second rigid group นะผม first geometry แล้วก็ second geometry นะครับผมrigid group เราก็เลือกได้จาก drop down หรือคลิกไปที่ชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคผม first rigid group ผมจะเลือกเป็นที่ ชิ้น body นะครับผม second rigid group ผมจะเลือกเป็นที่ตัว thin shaft นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ผมเลือกเป็น point นะครับผมจะเลือกฟังก์ชันเป็น point ตรงนี้ก็เป็น point นะครับแล้วเราค่อยไปเลือกเอา กดเลือกแล้วผม โอเคผมจุดแรกผมเราจะเลือกเป็นตรง ผิว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกตรงขอบมาผมจะมีเส้นจุดตรงสีแดงอยู่ตรงกลางของตัวทรงวงกลมนะครับผมนั่นคือ center มันเลือกจุดนี้คือ first geometry โอเคครับผมต่อไป second geometry แล้วผมกดเลือกก่อนหมุน นิดนึงนะครับผม ผมจะเลือกเป็นตัวผิวขอบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีเส้น center บอกอยู่นะผมกดเลือกไปเลยครับแล้วกด confirm โอเคครับผมต่อไปมาที่ mechanic แล้วผมจะมี measurement เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือ measurement ของเราเรากดคลิกเข้าไปเช็คได้นะครับผม confirm ตรงนี้ แล้วเราสามารถลากไอ้ตรง distance ของเรานะผมใน measurement ลากเข้าไปใส่ใน simulation 2 ของเราได้เพื่อทำการเช็คระยะนะผมกดเข้าไปใส่เลย หลังจากลากไปใส่แล้วผมเรามาตรงนี้นะครับผม view measurement นะครับผมเราสามารถกดคลิกเข้าใน view measurement นี้ แล้วกด refresh แล้วผมมันจะขึ้นเป็นตารางอย่างนี้มานะครับผม ซึ่งจะบอกระยะห่างที่เราตั้งใน geometry point ไว้นะครับผมของระยะชักของกระบอกสูบนั้นนะว่าในวิธีเท่าไหร่มีการขยับที่เท่าไหร่บ้างนะครับผม ซึ่งสามารถทำให้เราเช็คได้ว่าวินาทีที่เท่าไหร่นั้นมีระยะ stroke เท่าไหร่นะครับผมจากจุดศูนย์นะครับผม ตอนนี้เราก็ตั้งไว้ว่าจากจุด geometry 1กับ2อ่ะในวิธีที่0ถึงวินาทีที่ 6.2 นิดๆเนี่ยครับผมระยะห่างอยู่ที่ 28.3มิลลิเมตรหลังจากนั้นผมหลังจากเริ่มมาทำงาน ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจน วินาทีที่ประมาณ 9.3นะผมก็จะอยู่ระยะที่สูงสุดที่ประมาณ 493.695มิลลิเมตรนะครับผมจนไปถึงวินาทีที่ 16.93 ผมแล้วก็มีระยะ stroke กลับลงมาถึงจุดเดิมนะครับ กดปิดไปนะครับผมกด confirm ปิดไป ต่อมานะครับผม generate the trajectory of the mechanic point นะครับผมให้เราไปที่ simulation นะครับผม แล้วมาที่ฟังก์ชัน trajectory ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับผม หลังจากกดเข้ามาแล้วผมใน simulation ให้เลือกเป็น simulation 2 นะครับ moving rigid group นะครับผม อันแรกให้เราเลือกไปที่ตัว มุมด้านใดด้านหนึ่งของตัวนี้นะครับ ของตัว push นะครับผม ผมจะเลือกไปที่ผิวตรงนี้ นี่ครับผม หาผิวให้ปิงเอาไว้สักที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เลือกผิวตรงนี้ โอเคครับผม จากนั้นกด confirm ผมจะเปลี่ยนมุมกล้องกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับผม เราก็จะเห็นนะครับผมว่าอันนี้คือเส้นในการเคลื่อนที่ของมันใน simulation 2 นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนมุมกล้องเป็น front view เพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็จบเรียบร้อยผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมจะทำการเปิดตัว Animation Simulation ตัวนี้ทิ้งไว้นะครับผม อย่าลืม save Document กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ